อย่างนี้กับพี่อู๋ได้ไง
ผมเป็นอะไร ฮะ
ตอนนี้พี่เป็นอะไรเนี่ย
ผม Music Artist of the Year คุณมากันซีนคลิปผมแบบนี้ไม่ได้ ผมลงคลิป TikTok ยังไม่ขึ้นเลย แล้วผมเล่นกันเนี่ย ใครกดไลค์คนแรกได้500ในห้องนี้ ลงมาแล้ว ผมเต้นเป็นชั่วโมง เพราะคุณไลฟ์อยู่ใช่ไหม ฝากไปดูคลิปด้วย TikTok เป็นอสมคลิปไม่ขึ้น ไม่ขึ้นจริงๆทำแบบนี้กันได้ยังไง
พี่ลงแล้วจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ลงแล้วจริงๆไม่ได้แกล้ง
สาบานสามนิ้วเลย
อ้าวนี่
ดีอ่ะเฮ้ยพี่
นี่
มีอะไรหรือเปล่านิ้วเท้าเนี่ย
ไม่มีไม่จะอิฟทำไม
อุ้ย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 
อะไรอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไหนเอารถไม่เห็นขึ้นเลย
ไม่มี
ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
คนละอันโอ้โหอยากได้ 500 มาก
กูเห็น TikTok ไลฟ์แล้วเหมือนกูเห็นเหมือนออมเลยกำลังเดินพงกูเลยตกใจ
อ่ะ ผู้เข้าชิง3ท่านผู้เข้าชิง4 ท่าน
คือ
รีบออกไปรีเลยนะพี่
ไม่แล้วเมื่อกี้คือ
โอ้ ยขึ้นแล้วกู
ผู้เข้าชิง5ท่านนะครับตอนนี้
ผมมาลงคลิป TikTok ไปเอ้ยมาแล้วรถ
ผมคนแรกผมคนแรกผมคนแรก
ไม่ได้ไม่
ผมคนแรก
เอารถก็คือคนแรก
ผมคนแรก
เอารถก็คือคนแรก
ทุกคนเป็นคนแรก
ทุกคนคือคนแรกแต่ว่า
มันจะมีคำว่าคนแรกหรือเปล่า
ต้องไปดู
คนแรกอ่ะ
ทุกคนเป็นคนแรก
ห้าคนแรก
ไม่ค่ะต้องดูค่ะต้องดูก่อน
ทุกคนเป็นคนแรก
ห้าคนแรกใครไม่มีใครมา
อัพโหลดคนแรก
อุ้ยไม่ใช่คนที่ชื่ออันนี้
คนไหน
ความคิดเห็นแรก
วายแฟนคลับ
ไหนมันขึ้นเหรอ
แฟนคลับขึ้น
ไหนมันขึ้นว่าความเห็นแรก
คนนี้คนที่ชื่ออปอ
อ่ะอันนี้
ไม่คือตอนนี้ผมเพิ่งลงคลิป TikTok ไปแล้วผมบอกว่าใครกดไลค์คนแรกได้500
เฮ้ยแต่ในห้องนี้อ่ะมันดูได้นะ
I just upload the TikTok clip video and I say who the first one that กดไลค์
แต่เอาในห้องนี้ ไม่ใช่เหรอ ถ้าใน ห้องเนี้ยพี่เอ๋ยคนแรก
my TikTok นะ
ผม
got 500
ให้ว่าผมก่อน
เธอเห็นฉันหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ผมให้อัพโหลด
ของพี่เอ๋ยมัน47วิ
ผมให้อัพโหลด
ผม 41
พออัพโหลด41
47 47มันต้องลงนานกว่าดิเพราะว่า47ลง
ไม่ขออัพโหลด50ละ
ทุกคนมีใครเห็นเมนค่าไหม
ไม่มี
พี่เอ๋ย1 นาทีแล้ว
เอ็งโดนปิดกั้น
ไหนอ๋อมีพี่เอ๋ยเออเจอละ
เมนค่าไม่มีเลยเห รอ
I love my job
รีแป๊บนึงแล้วค่อยออก
I love my job ยังไงเขาก็ให้
เมนฉันก็หาย
แป๊บนึงนะผมกดรีก่อน
ออฟโรดอยู่ดี
เจอแล้ว
ผมกดรีก่อน
คนกดรีคนแรกได้500จำได้ไหมที่เขาพูดไม่ใช่คอมเมนต์
ผมกดรีก่อน report
อุ๊ย
เราเล่นเราเล่น
ทุกคนคลิปผมใน TikTok ตอนนี้
คือเองความหา
Everybody I have just uploaded the video and I say
เมนค่าหายไปเลย
to everybody in this room that
เห็น แล้วเพิ่งเห็นของปั๊บ
who the first one that comment in the video
ไม่เห็นน่ะ
In my video
in my video
I will give
มีแม้แต่เมน ค่าเลยอะโทรศัพท์
you get 500
ใช
ไม่เห็น่น่ะ
I will give you
I give you 1 BTC
โอ้โห
โอ้โห คนดูนะคนดูไลฟ์ 6,800 คนดูคลิป
แล้วเรากรีดกันเสียงดังมากอะ
3,000
3,600
แต่ข้าก็ไม่เห็นเมนตัว
3,600
ตัวเองว่ะ
เองว่ะ TikTok ปิดกั้นค่ะแล้วว่าเองเห็นเมนข้า
หุ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อย่าว่าจะปิดป้ายกันเลย TikTok ปิดกั้นค่าเหมือนกันคนดูค่า 7,000
เห็นแต่เมนออฟรถกับพี่กาย
เห็นข้าปะ
ไหนเอารถไหนดูนี่ดิ เนี่ยนะ
แต่ว่าของโอคอยเองเห็นด้วย
อันไหนนะ
เอง
ใช่เราไม่ใช่
พี่
เรียอะไรมามาอะไรมามาอะไรมามา
หมดแบบนึงนิดเดียวโอ้ย2,000โอ้ยไม่ได้เลยเหรอ
โอ้ ย
ไม่ได้เลยเหรอไม่หมด
อ่ะ กูได้กูรู้
โอ้ออฟรถไม่ผมจะให้ออฟรถกดของขวัญในสัก500 1,000หยิบหนีเลยดูคุณดูเขานะ คุณดูเขา
ไม่ใช่
เนี่ยพี่ปักก็มาแล้ว
ผมจะกดแค่ 1,000 เดียวจะให้คุณเป็นป๋า
กดอะไร กดอะไร
ก็ทำไมข้ากับเอ็ม
จบ bye bye
บ๊ายบาย บายบายโชคดี
โหออฟโรด
กดอะไรเนี่ย
คุณเห็นว่าออนไลน์เลยนะว่าคุณแบบไม่ให้ผมเลยอ่ะ
ไม่ใช่คุณรู้จะกดเท่าไหร่
ผมไม่กดของคุณหมดหรอกอันนี้
ไป
คุณไม่ต้องงกขนาดนั้น
โอ้โห
โอ้โหออฟโรดมีอยู่ตั้งเท่าไหร่วันนี้
เท่าไหร่อะไรผมเก็บไว้ได้หลายเดือนแล้ว
คุณไม่ต้องงกขนาดนั้น
ผมไม่ได้ไลฟ์เลย
ผมให้คุณมากกว่านี้คุณให้ผมแน่นอนอ่ะ คุณไม่ต้องกลัวหรอก
เออ
โอ้โหน้องรู้จักคำว่าแบ่งรับแบ่งนี่คือครั้งแรกนะที่ออฟโรดกดของขวัญให้ผม โดยผมกดด้วยตัวเอง เฮ้ยในกาแล็กซี่ด้วย ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเองฉันซื้อกุหลาบเดี๋ยวพี่กดไปส่งของขวัญคืนเป็นพันเท่าร้อยเท่าเลยเป็นออฟโรดเมื่อกี้ดูออกเลยว่าเป็นมาก
ไม่เป็นไร ได้ผมไม่รู้ไงว่าพี่จะแกล้งผมเท่าไหร่
ออฟโรดพี่ไม่กดบ้าพี่ไม่กดหมดนี่หรอกออฟโรดมีตั้งเท่าไหร่เนี่ย670,000 กว่า coin เนี่ย
โอ้โหโคตรมั่ว
ออฟโรดมีอยู่ 20,000 US ดอลลาร์ทุกคน
โอ้โห
ออฟโรดมีอยู่ 20,000 เยอะเป็นล้าน เป็นล้าน ทุกคนเป็นล้าน
หู
เอาจริงว่าถ้าผมเป็นคนไลฟ์นะผมว่าคนดูผมเยอะขายของ
หูแตกหูแตก
เป็นล้านเอารถ
เขาดูไลฟ์ TikTok กันอยู่
อะไรเนี่ยแล้วเสียงมันสะท้อนเนี่ยแป๊บนึงนะ
คลิปไหน
แย่ละ
อะไร
อยู่หาดใหญ่น้ำท่วมโอ้ยทุกคน
ใช่
ส่งกำลังใจให้น้ำท่วมด้วยนะครับใครมีข้าวมีของนะครับก็แบบว่าช่วยกันได้เนาะโรนบ้านอยู่ด้วยปะ
ใช่บ้านผมไม่มี
บ้านไม่มีบ้านเลย
ไม่
ไม่ก็หมายถึงว่าบ้านเกิดเมืองนอนเมืองอะไรอย่างเงี้ย
เอาบ้านเกิดใช่ใช่ใช่ครับเป็นกำลังใจให้ครับหาดใหญ่
รถบ้านอยู่บนเขาเลยรอด
คลอ
เฮ้ยแต่ไม่ดินโคลนถล่มเหรอออกพออยู่ยอดเขา
ไม่
ทำไมเมนข้าวมันไม่มีเลยอ่ะ
เลยปะ
ก็ไปเลยหลังแรก
นี่ไงมาแล้วไม่ใช่
สไลด์ เอากลับบ้านไปอีกรอบนึง
ไม่ใช่อะไร
เอาทำไมบ้านอยู่ข้างล่างวะ
หลังแรกหลังแรก
DDV ดูดิไม่ทันใครคนเลย
อะไรอ่ะ
เมนค่ะคำว่าเมน
เมนเองเหรอ
ไปเถอะกินข้าวกันเถอะ
พิมพ์มั่วๆไม่ทันอะไรเลย
ไปกินข้าวไปกินข้าวเอ้ยดูวิกเก็ตเกมทุกคนอีกอุ้ยครึ่งชั่วโมงเองอ่ะ
อ๋อไปดูนี้ เดี๋ยวไปหาที่ดูเดี๋ยววิกเก็ตเกมดีกว่า
อีกครึ่งชั่วโมงเองอ่ะ
ไปกินข้าวกันเถอะ
โอเคทุกคน 9,000 คนเนปาล
อ่ะเร็วทุก
ตอนนี้ TikTok กำลังไลฟ์อยู่นะครับก็มีงานประกาศรางวัลเนาะรถประกาศรางวัลด้วยเอารถประกาศรางวัลอะไรนะ
ใช่ ฮะ
อยู่ประกาศรางวัลอะไรนะอุ้ยขอบคุณครับ
อ๋อ ประกาศแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวนี้ผมให้ออฟรถเดี๋ยว
Sport Creator of the Year
ผมให้ ออฟรถเลยนี่รางวัลนี้
Sport Creator of the
แต่ผมโอนให้ออฟรถเลย
โอเค
10% ครับ เปล่าพี่ก็พูดไปตามที่พี่ให้พี่ให้
โอ้ยคนดูพี่เป็นหมื่นแล้วเนี่ย
ผมบอกแล้วผมให้ออฟรถจริง 5% ครับ
คนดูพี่30,000แล้ว 15,000แล้ว
ส่งของขวัญมาได้เลยครับผมแบ่งน้องออฟรถอยู่แล้ว 5% ครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณมากเหินเฉียงนี่เหมือนเกมรักลวงจบแค่ EP บ้า อาทิตย์ที่แล้ว EP 8อาทิตย์นี้นี่กำลังจะมาแล้ว EP 9ใช่ไหมเปิดทีวีแล้ว
ใช่ยังไม่มี Final EP เลยไปดูกันได้
ไม่มี Final EP เลย
หวาน EP นี้หวาน
วันนี้ผมอยากจะบอกทุกคนนะจริงผมงอนออฟโรด แต่ว่าผมแบบไลฟ์มาผมก็การแสดงว่าผมไม่ได้เป็นไรจริงๆผมงอนออฟโรดอยู่
อ้าว
จริงๆ ผมงอนออฟโรดอยู่แต่ว่าการแสดง
ไปกินข้าวแล้ว
ไม่กินแล้วกลับบ้าน
กินข้าว
ไม่ต้องมายุ่งกับวันนี้ก็นอนคนเดียวเหมือนเมื่อวาน ผมจะนอนคนเดียว นอนอยู่ห้องนอนร้องไห้อยู่คนเดียวเหงา ไม่มีใครอยู่
เปิดบ้านแล้วนะเดี๋ยวหาเพื่อนให้
เวลาอยู่ห้องนะเหงามากเลย เวลาอยู่ห้องมีเพื่อนเยอะด้วยจ้าแต่นี้ไม่คบเพื่อนเฉยไม่ใช่เพื่อนไม่คบ
เขา
เราจริงก่อนเลยนี่ไม่ใช่ไม่อุ๊ยขอบคุณครับ
เพื่อนไม่ครบ
นี่ผมไม่ใช่เพื่อนไม่คบนะผมไม่คบเพื่อน
ไม่ครบเพื่อน
ออฟรถเหนื่อยออฟรถไม่เหนื่อยหรอกผมนะเหนื่อย หมดได้น่ารักโอ๊ยโอ้ยออฟรถอย่าทำแบบนี้กับพี่เลย please don't do this to me นะ I can't understand what's happening
เฮ้ยมึงต้องเก็บขยะให้เขาไหม
เก็บขยะเพราะว่าผมพี่เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วพี่ชอบเก็บขยะให้ทีมงานอยู่แล้ว
พี่อยู่เหรอครับขอโทษครับพี่
คุยพี่ขอโทษครับ
โอ้
คุยเดี๋ยวต้องกลับแล้วพี่เขารอปกติเราเก็บขยะใ
เก็บค่ะเก็บค่ะให้มันดูเรียบร้อย
ห้พี่เขาอยู่แล้วพอแล้วจริงๆคือพวกเราไม่ได้กินเลยด้วยซ้ำทั้งหมดเนี่ยทีมงาน
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆ
กิน
อันนี้
เอ็งเอาทงคัตสึกลับไปดิ
คิดว่านะ ไม่ใช่ค่ะเขาไม่ได้กินค่ะ
เขาไม่กินเลยเพราะว่านี่ครับเห็นไหมผมไม่ได้กินเลยผมแบบลีน้มาก
ไปเถอะ เก็บไว้กินไหมล่ะโอ ยเปิดมา
เห็นไหมครับเนี่ยผมลีนมากครับทุกคน ออฟโรดก็ลีนมาก
โอ้ย
ให้ดูแค่นี้ ให้น้องสัก 40% ได้ไหมอู้ได้ผมให้ได้อยู่แล้วครับ 40% ของคอนทัชชิ้นแรก ให้ได้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรพี่ให้พี่อู๋ไปเลยครับผมไม่เอา
เห็นปะล่ะ ออฟโรดเขาใจดีอะผมเอ๊ะทำไมลากลัสมาอยู่ในกระเป๋าพี่ เอารถนี่ของคุณป่ะครับไหนหันหน้ามาสิทำน่ารักน่ารักไม่แกล้งจะทำแบบนี้จะทำแบบน้องมอยนี่โหจิตใจคนที่คิดว่าผมจะต้องแกล้งตลอดเลยว่างั้น เห็นไหมน่ารัก
ไปดู The Wicked Game มาด้วยนะทุกคน สองทุ่มครึ่ง ฝากด้วยครับ
ไปแล้วนะทุกคนจริงๆมันต้องแบบไลฟ์ให้สักตอนนี้กี่นาทีละ
ไป
ตอนนี้กี่นาทีละ หาค่าข้าว ไม่หา แต่เดี๋ยวเราเดินไปด้วย อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะวันนี้
พี่ลืมเนี่ย
วันนี้ข้าวยังไม่ตกถึงท้องเลยสักเม็ด แต่ก๋วยเตี๋ยวเข้ามาถึงท้องแล้วเป็นเส้นเลย
ไปกันดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวอ๋อไม่ใช่ข้าวก๋วยเตี๋ยว
ถูกเบื้องหลังให้หมดอยู่แล้ว
ใครลืมไว้
เก็บไว้เลยพี่เก็บไว้เลยเอาไปขายอะไรเก็บไปขายได้เก็บให้หมดเลยพี่
โอ้ยไม่เอาทำไมขนมใครอ่ะ
เก้าอี้โต๊ะ หมดแล้วพี่แพ้มันยังไม่หมด
เฮ้ยขนมยังไม่หมด
ยังมีอยู่เลยเหลือสอง
อันนี้อร่อยมากบราวนี่
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ชิ้น
บราวนี่นี้อร่อยมากลองชิมดูคนละชิ้น
บราวนี่เอาไปดีเอาไปดีพี่แพ้กินดิพี่แพ้กินเร็ว
ค่ะเอามาหนึ่ง
พี่เอาไปเลย
เอาไปเลยพี่เอา
ไม่เอาค่ะกินแค่ชิ้นเดียว
เอารถกินเพิ่มพลังหน่อยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปเอาไป กินไปแล้ว อ่ะคำเดียวคำเดียว
ไม่ได้ no
ครึ่งหนึ่งอ่ะผม กินพี่ผมกินครึ่งหนึ่ง
no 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 no
ผมกินครึ่งหนึ่ง
no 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 ไม่ได้
อาหารชิ้นแรก
ไม่ได้จริง
ไม่ได้จริงเหรอ
ที่เข้าท้อง
คุณยังไม่กินเลย
กินไปแล้วชิ้นหนึ่ง
ไม่กินหรอ
กินไปแล้วชิ้นหนึ่ง
มันเคี้ยวมันเคี้ยว
หนูทำอะไรกันลูก
กินไปแล้วชิ้นหนึ่งไป
สวัสดีครับพี่
ด้วยนะคะพี่ขอโทษ
ขอโทษด้วยนะครับ พี่ขอบคุณมากเลยครับ10,000 คนนะตอนนี้เรากำลังไปแล้วผมบอกเลยว่าสวัสดีครับ
อ๋อเหมือนเคยมาที่นี่แล้ว
สวัสดีคุณลูกค้านะครับ
สวัสดีครับ โอ้โหลืม
ฝากคาเนโบด้วยนะครับ100,000 คนที่ดูไลฟ์อยู่นะครับ100,000 คนเลยนะครับไม่ได้โกหก 100,000 คนนะครับ
โอ้ จริงโอ้โหพี่แต่เขายิ่งพูดอย่างนี้ยิ่ง
เห็นไหมครับ 1.K K แปลว่าแสนฮะ
ยิ่งย้ำย้ำ
เอ๊ะหรือผมไปเรียนใหม่ K แปลว่า
เคแปลว่าพัน
อ๋อเหรออ๋อ ล้อเล่นครับ
เคศูนย์สามตัว
ผมหยอกเล่นสวัสดีครับ
ไปละ
บ๊ายบายนะครับอุ้ย 10,000พอดีเลยอ่ะมาดูอะไรกันเหรอออกไปได้แล้ว
เนี่ย สวัสดีครับ
ไม่ต้องมาดูกันหรอกสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
ได้นี่ทุกคนคาเนโบนะครับไปอุ้ยโทษทีฮะอาจจะไม่ยินดีที่จะออกคาเนโบนะครับ Dream
ได้ที่ไปที่ไหน
อ๋อไม่ใช่ Dream Day and Night นะครับที่หน้าเราดีแบบนี้เพราะอะไร
คาเนโบ
สัญญาปีที่2มาแล้วบ๊ายบายคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ
นี่ไงรอ
คนดูเป็นหมื่นเลยอ่ะน้องดูอะไรกันพี่ ผมไม่ได้สะดวกใจให้มาดูอะไรแบบนี้นะแต่ขอบคุณที่มาดูกันนะครับฝาก The Wicked Game ด้วยนะครับเกมรักลวง นะครับ
อีก5 นาทีเราจะเริ่มติดแท็ก
อีก5นาทีจะติดแท็กแล้วนะครับ
เราจะมาคุยกันแล้ว
5 minutes we'll talk about the Wicked Game not the wicked นะ I heard them say no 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 นะ
Wicked
not defying gravity นะ but
not wicked for good
let's see นะ Let's see us on X Bye bye
อย่าบ๊ายบาย
love you.
เฮ้ยไปจุ๊บคนอื่นพร่ำเพรื่อได้ยังไง ไปเถอะไปจุ๊บคนอื่นพร่ำเพรื่อเอาโชว์ไปดีทีนึงไปอาโชว์ไป ไปเอออีนี่นี่นี่ฮะไป เฮ้ยเฮ้ยไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลืออะไรยังเหลืออยู่เต็มเลยเนี่ย
ไม่เหลือ
ไปครับ
ยัง
แล้วไปแล้ว
ไปกันครับ
เหลืออยู่ต้อง 1 2 อุ๊ย
โอ้ยวิกาแล็กซี่
เมนโรดขอบคุณครับ ขอบคุณเมนโรดนะครับ ออฟโรดเขา มาส่งกาแล็กซี่ให้เดี๋ยวพี่ส่งให้นะ เขามาส่งกาแล็กซี่ให้เดี๋ยวพี่ส่งให้
ไม่พี่พูดพิซซ่าได้เพราะพิซซ่าคืออาหาร
อ๋อใช่ yes
ใช่
ไอไม่ได้พูด
ไม่ใช่ได้พูดแบรนด์อันใดใดหนึ่ง
แบรนด์แต่ว่า ไปกันแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ขอบคุณนะครับที่ส่งมาให้ค่าข้าวให้เราได้กินอิ่มนอนหลับ
ใครอยากไลฟ์มากช่วงนี้ใช่ เดี๋ยว TikTok ไม่ไลฟ์ก็ดีลงงานเยอะ
ใช่พี่อู๋ไลฟ์เก่งมาก ผมจะหาเวลาไปไลฟ์บ้างนะครับทุกคนช่วงนี้
อุ้ย
บ๊ายบายครับ
ทำไมถึงสวยขนาดนี้ ฟันสวยมากอะน้อง น่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ฟันเนาะพรีเซนเตอร์ฟันไหม เป็นพรีเซนเตอร์อะไรดี
นี่ฟันเรียง
มันเป็นข้าวโพดเหรอ นี่
ไม่ข้าวโพดให้ทีมงานไปหนึ่งคน ฟันข้าวโพด
ยาสีฟันต้องเข้าไม่ยาสีฟันต้องเข้าคนฟันไม่สวยแบบผม ฟันสวยเราไม่ต้องเข้าเลยแล้ว
เอานี่ดูทุกคน
เอาเราไปทำให้หน้ามีปัญหาเร็วเราจะได้บอกว่าแบรนด์ช่วยเราได้เยอะ หน้าเรา perfect เกิน
เมียมีปัญหาอยู่
ไม่มีแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
ก็เดินอยู่นะครับตอนเดินอยู่ที่ตึกเกสรนะครับ ก็มาเจอกันได้นะ ถ้าเจอพวกเรา ก็วิ่งตามกันได้เลยนะ
อุ้ยทำไม
ข้างบนปะ
อะไรผมไม่ได้ไป
อ้าวแล้วเองไปไหนอะ
พี่ไป
ก็เดี๋ยวไป
เรื่องอะไรเนี่ย
แล้วเองอาจจะไปไหน
ไม่อีใครรีบกลับไปด
แล้วเองจะไปยังไงล่ะเองจะไปยังไงล่ะ
ู ข้าไม่รู้มีใครมาส่งผมมารับผมไปกลับบ้านหน่อย
อุ้ย
อุ้ยไม่ต้องส่งแล้ว
เปียก
พี่เองอ่ะพี่ฉี่คอ
ใช่ใช่จริงๆด้วย
อ๋อมันหก
หกหมดเลยอะ
หนูใส่นี้สิหนูใส่นี้
บ๊ายบาย
เลย
หนูใส่ไว้อันนี้แทน